แม่ทัพภาคที่ สี่ นะคะ ได้มีการตรวจเยี่ยมศูนย์เฝ้าระวังชายแดนไทยมาเลเซีย ย้ำบูรณาการการทำงานด้านความมั่นคง ควบคู่การพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งค่ะ พลโทนรทิพย์โผยนอกแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ พร้อมด้วยพลตรีกฤษศรีเดชาสินรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้าพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของศูนย์เฝ้าตรวจชายแดนที่ สี่สี่ศูนย์หนึ่ง และชุดตรวจเฝ้าชายแดนที่ สี่สี่ศูนย์ห้า สังกัดหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่ เพื่อรับฟังบรรยายผลการปฏิบัติงาน และมอบนโยบาย แปด ภารกิจสำคัญ เป็นกรอบแนวทางในการปฏิบัติภารกิจดูแลพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย ในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ได้มอบแนวทางในการปฏิบัติงานแก่กำลังพลในพื้นที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน รวมไปถึงได้มีการเน้นย้ำให้มีการบูรณาการการทำงาน ระหว่างหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อให้การพัฒนาชุมชนเข้าถึงพี่น้องประชาชน ครอบคลุมทุกมิติ โดยเน้นการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา
ส่วนการทำงานร่วมกับชุดคุ้มครองตำบลในพื้นที่นั้นกำหนดให้มีการประสานงานให้สอดคล้องอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเชื่อว่าตำรวจตระเวนชายแดนสามารถขับเคลื่อนงานด้านการพัฒนาชุมชนได้เป็นอย่างดี ควบคู่กับการป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลสิ่งของผิดกฎหมายและยาเสพติด โดยมีการตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวดและต่อเนื่อง เพื่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ